ส่วนล่องน้ำเหมือนล่องน้ำที่สองครับพรพระใส อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยเสียเติ้งสอทอหนึ่งส่งเข้าทำการแข่งขัน คู่นี้เป็นฝีพายจาก ท่าบอบวกอำเภอเมืองด้วยกันทั้งคู่ ดูสิว่าเจ้าแม่บัวลอยจะทำอะไรเรือดีพรพระใสได้หรือไม่ มันเอากันแน่ครับเที่ยวนี้
ต่างฝ่ายต่างยอมกันไม่ได้พรเจ้าแม่บัวลอยนะหากชนะทางนี้จังถึงจะมีโอกาสเข้ารอบนะครับผม พรพระใสก็เช่นกันนะครับเป็นการชิงอันดับสองของสาย
มันเอากันแน่ครับเที่ยวนี้ครับดูสิว่ารักแดงต้องเชียร์เจ้าแม่บัวลอย รักน้ำเงินต้องเชียร์พรพระใส แล้วลงไป ยกพายชูพายดูสิว่า ระหว่างเจ้าแม่บัวลอยบ้านพลสาจะพายกับเรือดีพร พระใสออกมาแล้วจ้า
ออกมาแล้วจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้ากรรมการไม่รอช้าสัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าปล่อยเที่ยวคู่ที่สิบเก้าภายในจังหวัดหนองคายร่องน้ำที่หนึ่งในนามของเจ้าแม่บัวลอยสาวงามโพนสาสาวงามโพนสาจัดอยู่ในร่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทยใส่กับพรพระใสพรพระใสเรืออำเภอเมืองหนองคายใส่กับอำเภอท่าบ่อมาดูซิว่าเจ้าแม่บัวลอยจะเอาชนะพรพระใสได้หรือไม่ได้พรพระใสดูดีกว่าเล็กน้อยถึงปานกลางไล่อัดไล่ฟันไล่กี้ไล่ขยี้ตีแรงเริ่มจะแสงก็คือเจ้าแม่บัวลอยแสงมาแล้ว
พี่น้องครับจับตามองจ้องตาดูให้ดีครับเจ้าแม่บัวลอยพายพายมาสองครั้งเจนหนึ่งเพหนึ่งพรพระใสก็สองครั้งเจนหนึ่งเพหนึ่งเป็นการชิงของรอบที่สองครับถือให้ดีครับท่านผู้ชมเป็นการพายกันระหว่างเรือไม่ออกคำกับเรือพานะครับไม่ออกคำนั่นแก่เจ้าแม่บัวลอยส่วนพระก็พรพระใสว่ายังไงเจ้าแม่บัวลอยมาแล้วเว้ยเจ้าแม่บัวลอยเริ่มแรงเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มสีดีขึ้นมาแล้วตีขึ้นมาแล้วแพ้ไม่ได้หลังชนฝาทั้งคู่ขณะนี้มองด้วยสายตาเลื่อมหลังนำหน้ามานิดนิดเรียกว่าทีมงานนั่นคงเป็นเจ้าแม่บัวลอยจ้า
เอาละเว้ยสุดศักดิ์ศรีมันคำขอดูที่ว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีเจ้าแม่บัวลอยจากเทศบาลตำบลบัวสาดูที่ว่าอะไรผู้ใหญ่ตีส่งเข้าทำงานแข่งขันเจอเรือเรือดีไม่ธรรมดาบอลมาใสพอมาใสเสียตั้งล่องน้ำจังหวัดของรุ่นในปีตีแรงแสงหนีนะจ้า
แซงได้ดีได้รอดปลอดภัยหรือไม่สำหรับพรพระใสไม่สนใจเลยพลสาขอแล้วเจ้าแม่เราขอแล้วอ่ะขึ้นมาแล้วบัดแล้วกดหมายไปแรงๆเลยพลสาเริ่มเดียวพลสาจะแซงพลสาจะแซงพลสาจะแซงบัวลอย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 จะแซงและแล้วก็แซงไม่ทันปล่อยให้พรพระใสไหล
เข้าเส้นชัย
ขอบคุณฝีพายสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาสองลำครับ
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้ล่องน้ำเรือพรพระใสเอาชนะไปในเที่ยวนี้ครับ